มันมี 2M ที่จะทำให้ไส้แตกได้
อะไรนะ
M16 กับ M79
อ๋อ
ซึ่งไม่เกี่ยวกัน 11 ไม่มีครับ 11 มม ลูกปืนสั้น
นี่รู้สึกเครื่องมือผ่าตัดอยู่
ครับผม
ขอโทษที่พลาดจริง
รู้จักปากเป็ดของแกไปก็พอแล้ว
ครับ คนต่อไปครับ I38 ครับ
เวลาได้แล้วให้มันได้อารมณ์อย่างนี้ ต่อไปคนที่
ลุ้นนิดนึงนะฮะลุ้นนิดนึง A 23ครับ
อะไรครับอะไร
สับขาหลอกสับขาหลอก
A 23ไปที่
เดี๋ยวไม่มี
ขอเอาเดินไปให้เลยนะ ต่อไป
ต่อไปครับ Q 13ครับ ทำไม
Q13 ครับ คนที่7คนนี้ครับ
K 19ครับ มันดูได้รางวัลหน่อย
ฉันอยากเห็นภาพอย่างเงี้ย คนที่8
G 11ครับ
G11 G11 โอ้คนนี้ยี่ห้อแคนนอนนะเนี่ย G11 ไหนคนไหนฮะ G11
คนต่อไปครับ A สุภชัยไม่ใช่ ขอโทษพี่ อยากให้ตลกฮะ A 21ครับ
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายฮะ
ฟังดีๆครับฟังดีๆครับภาษาอังกฤษคนนี้เขาเก่งมาก
H 14ครับ14ครับ กินหน่อยกิน
โอ้ยดีใจพอๆกับสอบมหาลัยติดเลยนะฮะ นี่ตาขึ้นมาเชิญขึ้นมาครับเชิญขึ้นมาครับ รับทีละท่าน เชิญครับ ครับผม มีกั้นตรงกลาง ลงครับลงครับพอแล้วครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคท่านต่อไปเชิญครับ หนึ่งสองแชะแชะแชะโอเคครับท่านต่อไป แล้วก็เอาตัวนี้นะครับไปให้เพื่อนต่อไม่ใช่
ลายแบบนี้
อันนี้มาจากอิตาลีนะครับตัวนี้ เป็นลายชาติอิตาลี
ครับ
ต่อไปครับ
นะครับ
มันเอามือล้วงเข้าไปได้ใช่ป่ะอ๋อ
อ๋อมือล้วงได้ครับหรือจะเอาอย่างอื่นล้วงก็ได้นะฮะ
ครับ แล้วแต่ชอบครับ
เอาลาย ได้ลายอิสุกิไสไปนะฮะ
เขาเรียกพวกกันดอท
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมพิการอ่ะ ชอบลีลาการเดินแบบคนญี่ปุ่นของเธอใช่ไหม เอ้ยเละมากเลย
ครับ ครับคนสุดท้ายนะครับสวัสดีครับ จ้า ชื่อโรงเรียนน้องเขาดีนะฮะต่อสู้ได้กับทุกอย่าง
โรงเรียนอะไรครับ
ชนชน
เขาย่อไหมโรงเรียนอะไรนะ ชนกันยันลูกจังหวัดชลบุรีเหรอ
อ๋อ
มาจากเมืองชนเหรอนาย อ๋อไม่ค่ะโอเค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 